เอาละครับตอนนี้ก็บังสังกะสีแล้ว นี่ ทำกระท่อมที่พักครับ งานนี้คนงานก่อสร้างเขาไม่ได้มาอยู่ที่นี่ครับเขาอยู่ไกล เขาอยู่นู่นนะ อยู่นู่นนะแคมป์เขาอยู่นู่นครับก็เลยต้องทำ แคมป์ทำที่ให้ คนขับแมคโคร ได้พักพิงตรงนี้ครับ เพราะว่ามันไกลครับไม่ชนะ ไม่มีใครเฝ้ารถ วันนี้ก็ทำกันทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าครับดูกระท่อม เถียงนา โดย น้องเจมส์ครับ เป็นคนตีตะปูเป็นคนอะไรครับนี่ก็เราก็ช่วยครับ โอ้เขาถนัดงานก่อสร้างด้วย ผมดูการทำงานแล้ววัด เนี่ยพวกไม้นี่เขาวัดเปี้ยหมดนี่ น้องเจมส์เขาเป็นคนวัดเป็นคนอะไรหมดนะครับเนี่ย ไม้พวกอะไรเนี่ยเขาเป็นคนพาเหลาทำแล้วเนี่ยขึ้น ใช้ตลับเม็ด ตะปูอะไรที่มันติดอยู่เนี่ยผมจะบอกเนี่ย ไอ้ตะปูที่ติดตามไม้อะตะปูเก่าๆอ่ะ เจมส์เขาจะให้เหลาถอนออกหมดครับ เขาจะไม่ให้เหลือตะปูเก่าไว้ในนี่เลย แสดงถึงความ สะอาดนะครับการทำงานนี่ค่อนข้างจะสะอาดเนียบอยู่ โบกแล้วโบกแล้ว บ่งบอกถึง น่าจะเขาทำงานน่าจะบ่งบอกถึงความเรียบร้อยนะ ไม่มักง่ายครับ ชี้ไปแล้วไปทางไหนทีนี้ เดี๋ยวให้ดูในรถครับ หลังจากเขามาขับรถดูครับ ดูความสะอาด มีผ้ามีอะไร เรียบร้อย โอ้โห ดู ตรงนี้สะอาดเลยดูไม่มี น้ำมันเยิ้ม สุดจัดเลยว่ะ แจ๋วไอ้น้อง ชี้ละ ดูการตีตะปูครับ นี่ เอา นี่ ตีตะปูไม่ธรรมดาครับ เรียบร้อยหรือยัง ผู้พันเรา นั่ง สงสัยคิดถึงผู้สาวแล้วมั้งนู่นนะเฮ้ยหมดแล้วนะ เอาว่าไง ไหนต่อ สวิงดีกว่า ไม่มีตกครับ เจ้าส้มลายมันสุดยอดเลย เนี่ยปล่อยไว้เฉยๆก็ไม่มีตกนะ ถือว่าระบบ พวกไอ้ safety อะไรพวกวาล์วอะไรยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวทำกระท่อมนี้เสร็จ ทำที่พักเสร็จครับ จะนู่นแหละพาไปล้างรถสักหน่อยครับส้มลาย มอมแมมเหลือเกิน เดี๋ยวพาไปล้างนี่ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้พาไปดูท่านเปาหรอกวันนี้ อยู่ ช่วยกัน ทำที่พักอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับ เดี๋ยวล้างรถล้างอะไรเรียบร้อยก่อนวันนี้จะอยู่นี่แหละ ซื้อเนื้อมาย่างกินอยู่นี่แหละมื้อนี้ นี่เตรียมหินเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนี่ เตรียมหินมาแล้วจะก่อไฟตรงนี้เลย ซื้อเนื้อมาย่าง หุงข้าวกินอยู่นี่แหละเย็นนี้ พาเรากินข้าวอยู่นี่แหละ เย็นๆยังค่อยกลับไปรดน้ำต้นไม้ โอ้แดดร้อนจริงๆครับ อ๋อ เอาสำรวจใหญ่เลยไว้ ไปมาตรฐานบ่นี่มาตรฐานบ่นี่เฮ้ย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  เฮ้ย <coughs> เอาจัดส่ง ชี้แล้ว โอ้ยเนี่ยมัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละมันว่า โอเค โอ้แดดร้อนมากเลยครับข้างนอก เจ้าส้มลายนี่ถือว่าเย็นอยู่นั่นเนี่ย อ้าว อีก ได้บ่ได้บ่ เอาดีๆนะเว้ย มันลมมาแล้วปลิวไปหมดนะ นี่แผนกส่งสังกะสีครับ พร้อมแล้ว ข้างบนตีตะปูยังไม่เสร็จ <laughs> พอได้บังแดดหลบฝนครับ ถ้าไม่ทำก็จะอยู่ยากครับ ไม่มีที่หลบฝนหลบอะไร แต่ผมว่ามันสูงไปนิดนึงนะเนี่ย คนว่าสูงไหม ผมว่ามันสูงไปนะ เอาส่งไปแล้ว จับดีๆเลย เออ นั่นแหละ